พระคาถาสุริยปภา ขจัดปัญหาอุปสรรค ปัดเป่าความหมองหม่นวุ่นวายใจ สร้างความฮึกเหิม ช่วยให้จิตใจเข้มแข็งมุ่งมั่น อีกหนึ่งพระคาถาเสริมสร้างพลังกายพลังใจ ช่วยส่องสว่างทางจิตใจ ส่งเสริมให้เกิดความคิดที่ดี มองเห็นทางออกทางแก้ปัญหา ทั้งยังช่วยเรื่องป้องกันทุจริตภัย หรือการถูกโกงในชีวิต ช่วยขจัดอุปสรรคที่ขัดขวางความสำเร็จ หรือความวุ่นวายในการดำเนินชีวิตประจำวัน ดึงดูดโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง และโชคชะตาที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อีกด้วย ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ กุเสโต มะมะ กุเสโต โตราโม มะมะ โตราโม กุยะหะโม มะมะ กุยะหะโม สุขติโม มะมะ สุขติโม กุเสโต มะมะ กุเสโต โตราโม มะมะ โตราโม กุยะหะโม มะมะ กุยะหะโม สุขติโม มะมะ สุขติโม กุเสโต มะมะ กุเสโต โตราโม มะมะ โตราโม กุยะหะโม มะมะ กุยะหะโม สุขติโม มะมะ สุขติโม กุเสโต มะมะ กุเสโต โตราโม มะมะ โตราโม กุยะหะโมมะมะคุยะหะโม สุขติโมมะมะสุขติโม กุเสโต มะมะกุเสโต โตราโม มะมะโตราโม กุยะหะโมมะมะคุยะหะโม สุขติโมมะมะสุขติโม กุเสโต มะมะกุเสโต โตราโมมะมะโตราโม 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 กุยะหะโมมะมะคุยะหะโม สุขติโมมะมะสุขติโม พระคาถาสุริยปภาเป็นคาถาที่เชื่อกันว่ามีพุทธคุณที่หลากหลายช่วยส่งเสริมความเป็นมงคลแก่ผู้ใช้และเสริมสร้างพลังบวกในชีวิต ช่วยให้ผู้สวดมีความกระจ่างแจ้งในจิตใจ ส่งเสริมให้เกิดความคิดที่ดีเป็นกุศลช่วยให้เกิดความอุ่นใจเพิ่มความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตด้วยความกล้าหาญและเข้มแข็ง ช่วยเสริมสร้างชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาจิตใจให้อยู่ในทางที่ดีขึ้น